สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงต่อจากคลิปเมื่อวานนี้แหละค่ะสำหรับคนที่ นะคะ ร้องเรียนสารพัดที่จะร้องเรียนนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้เราก็ได้ไปฟังนะคะ แล้วก็ ไปฟังช่องน้องพอลลี่พูดด้วยเนาะนะคะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกๆคนนะคะ ก็คือ เราไปฟังมาเนาะนะคะ เกี่ยวกับ คำพูดคำจาของเขา แล้วการที่เขาออกมา ยกยอตัวเองว่าเป็นเพราะคนเก่าถึงทำให้คดี ที่อัยการยื่นฟ้องนะคะก็คือยื่นอุทธรณ์นะคะ ว่าเป็นเพราะคนเก่าทำไว้ดี จึง ต้องมี เอ่อ คำพิพากษายืนตามชั้นต้นนะคะ คือยืนยืนตามศาลชั้นต้นก็คือ ให้รอลงอาญานั่นแหละค่ะเนาะ ก็เราก็จะมาเท้าความนะคะ ในสิ่งที่เขา เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นตั้งแต่ครั้งที่เขาไปทำคดีให้ลุงนี่แหละเนาะที่เราจะพูดถึงนะคะ เมื่อก่อนนี้ทุกคนคงรู้ถ้าใครที่เคยติดตาม เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะเคยติดตามเขานะคะ ทุกคนเคยติดตามให้กำลังใจเขาเชียร์เขาอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ตัว มายเลิฟ เจ เจ เองก็เคย เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือ มันมีนะคะสคเนี่ยที่เป็นเอกสารเนี่ยที่น้องทั้งสองคนน้องพอลลี่น้องตั้มนะเป็นคนให้เขาไปมีจริงนะคะ แล้วเขาก็เคยพูดนะคะว่า สคเนี้ยนะคะ มันไม่สามารถซื้อขายได้ เขาเลยไม่เอาเข้าในสำนวน เขาเป็นคนพูดเองด้วยนะคะว่ามันไม่สามารถที่จะซื้อขายได้นะคะ ซื้อขาย มันเป็นเขาเรียกสค แต่ความเป็นจริงแล้วมีท่านทนาย นิทัศน์เคยออกมาพูดแย้งด้วยซ้ำไปว่า สคหนึ่งสามารถซื้อขายได้ แล้วตอนนั้นทุกคนจำได้ไหมคะ เขายังไปด่าให้กับท่านทนายนิทัศน์เลยนะคะ ตอนนั้นน่ะว่ามายุ่งมาก้าวก่าย ในหน้าที่ของเขา ตอนนั้นเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะ ออกไปด่าท่านทนายนิทัศน์ด้วยซ้ำไป ถ้า เอฟ ซี ลุงพลจำได้นะคะ จะรู้ว่าสิ่งนี้มันมีจริง ไม่งั้นท่านทนายนิทัศน์จะออกมาพูดเหรอ เอ้ยทนายนิทัศน์นะคะ ออกมาพูดหรือว่าสคหนึ่งมันสามารถซื้อขายได้นะคะ ตอนนั้นน่ะที่เราฟังกันเห็นไหมคะทุกคน ก็เพราะ เขามีเราเคยได้ยินนะคะ อันนี้ขอพูดย้อนไปอีกทีหนึ่งนะคะ เราเคยได้ยินใครไม่รู้นะคะ ที่ออกมาพูดว่า คือ เขาเรียกว่ามี ผู้ใหญ่สั่งมาแล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นลุง อันนี้เราได้ยินคำพูดนี้จากใครไม่รู้นะเนาะ เอฟ ซี ลุงป้าถ้าใครเคยติดตาม หลายๆคนที่เข้ามาอยู่ในช่วงนั้นนะคะจะรู้ว่าคำนี้ออกมาจากปากของใครนะคะว่ามันมีผู้ใหญ่ปักธงไว้แล้วยังไงก็ต้องเป็นลุงยังไงลุงก็ต้องติดคุกไม่ข้อหาใดก็ข้อหาหนึ่งเห็นไหมคะ มันมีคำพูดนี้พูดออกมานะคะทำให้เรารู้ว่า คนคนนี้นะคะจะจริงจังจริงใจกับลุงแค่ไหน นะคะแล้วยิ่งมาบอกว่าสค หนึ่งเนี่ย ไม่สามารถซื้อขายได้ก็คงจะประมาณบอกว่ารับๆไปเถอะเพราะว่ามันเป็นสคหนึ่งมันอยู่ในอุทยานอะไรก็ว่าไปนะคะก็คือไม่อยาก ไม่อยากให้ลุงต่อสู้ว่างั้นเถอะแม้แต่วันที่ศาลตัดสินเขาก็ยังหนี เห็นไหมคะบอกติดธุระติดงานอีกที่หนึ่งแต่ไม่ยอมมาแต่ไม่ยอมมอบเอกสารให้จนต้องโทรตามเอกสารกันนะเห็นไหมคะ ลุงก็รับปากก็คือความที่เราว่าสารพัดจะคดีแล้วเนาะนะคะมีคดีมากมายเลยลุงก็คงจะท้อใจด้านนั้นแหละอ่ะยอมรับไปให้มันสิ้นเรื่องไปนะคะก็ให้รอลงอาญาไปอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะเนาะ มันก็เลยมีคำพิพากษาออกมา ว่ารอลงอาญานะคะ ถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะคนเก่าทำดีมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเขา มันคงไม่รอลงอาญาประมาณนี้ ลองคิดกลับกันดูไหม ถ้าไม่มีคุณไปทำคดีวันนั้นลุงอาจจะชนะก็ได้เพราะลุงมีสคหนึ่งให้ย้อนกลับไปดูด้วยนะว่าถ้าวันนั้นไม่มีคุณ มีทนายอีกคนหนึ่ง คดีนี้ลุงอาจจะชนะก็ได้ทำไมไม่คิดอย่างนี้ล่ะคะถ้าคุณบอกคุณดีจริงถ้าเป็นเพราะคุณจริงมันต้องชนะไม่ใช่แพ้นะคะมันต้องชนะไม่ใช่แพ้ เพราะคนเก่าทำมาไม่ดีไงมันจึงแพ้น่ะ ถ้าคนเก่าทำมาดีมีหรือมันจะแพ้มันต้องชนะไปแล้ว อย่าไปอ้างเลยว่าคนเก่าทำมาดี วันนี้ ในในไอศาลอุทธรณ์ ยืนการตามศาลชั้นต้นเนี่ยเพราะคนเก่าทำดีถ้าดีจริงมันคงไม่ต้องมีการอุทธรณ์มันคงจบไปตั้งแต่ศาล ชั้นต้นแล้ว ต้องยกฟ้องแล้วไม่ใช่แพ้อย่างนี้ เห็นไหมคะ เราเป็นคนติดตามและเป็นคนติดตามคุณด้วย เรารู้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณพูดนั่นแหละตั้งแต่ช่วงที่คุณเข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ ก็อย่างว่าแหล้วเนาะนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นว่าคุณทำคลิปไปขอเอกสารใครต่อใครหรือว่าไปเอาเอกสารที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดเมื่อ นานแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วคลิปไหนก็ไม่รู้ที่ มายเลิฟ เจ เจ บอกว่า ทั้งๆที่มีเอกสารอยู่ในมือถึงจะเป็นเอกสาร ไม่ใช่ของจริงทำไมเราไม่เดินเรื่องขอให้มันเป็น ของจริงมาหรือว่าไปถาม ที่สำนัก กรมที่ดินนะคะเขาก็ต้องมีเอกสารส่วนนั้นให้เราเพื่อที่จะยื่นไปประกอบ ในสำนวนที่เราเป็นคนทำคดีนั้นเห็นไหมคะ แต่เรากลับเห็นว่า เขาไม่เอาสำเนานั้นเข้าไปยื่นด้วยหรือเปล่ามันจึงทำให้ลุงแพ้คดีงั้นไงคะเพราะเขามีความคิดว่าสคหนึ่งซื้อขายไม่ได้ เลยไม่เอาสคหนึ่งนั้นเข้าในสำนวนไงคะ จึงไม่ดิ้นรนที่จะหาหลักฐานเพื่อจะไป นะคะแก้ต่างว่าพื้นที่ตรงนั้นมีสคหนึ่งไง ถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนติดตามมาจะรู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆกับคำพูดของคุณนั่นแหละนะคะที่ออกมาแถลงแถลงแถลงออกมาเขาเรียกอะไร พอไปศาลมาทีไรกลับมาก็ขึ้นไลฟ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณทำอะไรบ้างนั่นแหละ ก็จากคำพูดของคุณนั่นแหละ ก็ลองไปย้อนดูคลิปแล้วกันนะคะ เนาะก็อยากให้ เอฟ ซี ลุงป้านะคะเนาะ ฟังในสิ่งที่เขาพูดขนาดวันนี้ เขายังออกมาพูดทั้งๆที่ครั้งเก่ากับครั้งนี้เขาพูดไม่เหมือนกันเลยนะคะครั้งเก่ายังมีการบอกโอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์น่ะนะคะยังไงก็ต้องแพ้ยังไงก็ต้องติด แต่พอวันศาลยกคำร้องให้ยืนต้น ตะเอยืน ตามศาลชั้นต้นใช่ไหมคะทุกคน ก็คือให้รอลงอาญากลับมาพูดอีกอย่างถ้าไม่เป็นเพราะเขาตั้งแต่คนเก่าทำน่ะก็คงไม่ได้ยกฟ้องคงไม่ได้ยืนตามศาลชั้นต้นใช่ไหมคะเนี่ยนะคะคือไถไปเรื่อยนะคะไถไปหมดนะคะไถจนไม่รู้จะไถยังไงแล้วอะนะคะเลือบ ซิบซิบแล้วมั้งป่านนี้นะคะพอมันไถถลายไปเยอะแล้วอะ ก็ฝากให้คิดนะคะ ถ้าคนที่ยังติดตามอยู่นะ เขาพูดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการพูดของเขาแต่ละครั้งเนี่ย นะคะ เวลาคนเรามีความจริงใจให้กันเนี่ย พูดนะคะเมื่อผิดก็ต้องยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ใช่ว่าพอผิดไปแล้วมาแก้นะคะมาแก้มาไถไปทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองก็เคยพูดตัวเองก็เคย ทำอะไรที่มันผิดพลาดมาแต่ไม่ยอมรับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยอมรับในการผิดพลาดของตัวเองคุณจะสามารถแก้ไขและปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดนั้นอนาคตข้างหน้าคุณก็จะทำแต่สิ่งดีๆแต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่สามารถที่จะยอมรับสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองได้ คุณก็ไม่มีทางที่จะ ปรับปรุงและแก้ไข ชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ก็ฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ฝาก ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่ลุงกับป้านะคะ มาดิพีทของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ แล้วก็ของยูทูบเบอร์ของ เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ